สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เป็นวันลอตเตอรี่ออกนะครับ เป็นวันแห่งการลงทุนอีกวันหนึ่ง ของเดือน เดือนหนึ่งก็มี สอง วันที่ทุกคนจะต้องลงทุน ก็เป็นการลงทุนนะครับ ก็แล้วแต่ท่านลงทุนจะลงทุนมากลงทุนน้อยนะครับ แต่ลุงนั้นก็ลงทุนไว้สอง สองใบ คือลอตเตอรี่ไว้สองใบ หวังว่าจะได้ ขับรถ อี วี นะครับ จะได้
คริปโตผู้ลวงทิศทางการลงทุน
จะได้เงินแสนหรือเงินล้านเข้ามาในบัญชีนะครับ เล่าถึงความฝันความเพ้อผันเพ้อฝันแล้วก็มาดูที่หลักการของการดูคริปโตนะครับคริปโตในวันนี้นั้นนะครับยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับย่อลงมาบ้างนะครับแต่ตอนนี้อยู่ที่สามล้านแปดนะครับ เอาแล้วเมื่อไหร่จะไปสี่ล้านก่อนอื่นเราก็ไปดูสถานการณ์ทั่วไปนะครับ ไปดูว่า ทองคำเป็นยังไงน้ำมันย่อลงมาหรือเปล่าหรืออะไรยังไง ไปดูที่อันดับแรกเลยนะครับกราฟตัวแรกก็คือ ตัว ค่าเงินบาทแล้วกัน ตอนนี้ค่าเงินบาทยังคง sideway และถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ดอลลาร์ยังคง ยังคง sideway down นะครับอันนี้ค่าค่าเงินดอลลาร์ มีโอกาสจะลงนะครับแต่ว่าสัญญาณของ ของราคาคือมันจะ sideway ด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อราคา sideway ด้านข้าง ราคาค่าเงินยังคงจะต้อง sideway ไปแต่ด้านข้าง เพราะว่าอะไรครับ อย่าลืมนะครับเขามาชนกันสองรอบ จะเกิดอะไรขึ้นครับ มาทดสอบแนวด้านสองรอบนะครับอยากรู้เราก็แค่ย้อนกลับไปดูเรื่องเก่าๆนะครับที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้า อันนี้ลุงก็จะไม่ย้อนรอยแล้วกันหมายว่า ก็เล่าให้ท่านฟังว่าถัดไปนี่มันจะค่อยๆ sideway เลือกขึ้นมาด้านนี้นะครับ พอมาชนด้านนี้เสร็จมันก็จะพิจารณาว่าจะลงต่อเป็นไปตามหลักการหรือจะพุ่งขึ้นไปเพื่อเปลี่ยนทิศทางนะครับทีนี้เงินดอลลาร์ก็จะพุ่งขึ้นไป ค่าเงินบาทก็จะพุ่งขึ้นไปครับ ฉะนั้นก็อันนี้ก็ท่านนักลงทุนก็ลองดูแล้วกันอันนี้ดูให้เห็นคร่าวๆเพราะว่าเรื่องหลักการของเราหรือว่า หลักๆที่เรามาดูก็คือ BTC ไปตัวตัวต่อไปก็คือ oil oil น้ำมันยังคง sideway นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ sideway ออกด้านข้างแต่ว่าเร็วๆนี้นะครับ ดูเหมือนว่าราคาเขาจะจะต้องเลือกข้างนะ เพราะอะไรครับ Bollinger Band เริ่มบีบเข้ามาหากันนะครับ ตอนนี้ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับแล้วราคาเลือกข้าง ดูอย่างนี้แล้ว เราจะต้องดู อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ดู เอ็ม เอ ซี ดี เลยนะครับว่าเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามาแล้วมันเลือกข้าง มันจะเลือกข้างจาก เอ็ม เอ ซี ดี ที่ต่ำกว่า คือต้องดูว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้นต่ำกว่าเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดมันเลือกข้างเสร็จมันจะเลือกข้างขาลง จะลงแรงนะครับน้ำมัน ถ้าถ้าดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี เพราะนั้นอันนี้ลุงก็ให้ฝากเป็นการบ้านไปให้ท่านนักลงทุนไปดูว่า น้ำมันจะลงแรงหรือไม่ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี ดูเป็นหรือเปล่าก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเรื่อง เอ็ม เอ ซี ดี ถัดมานะครับก็คือตัว SET SET ตอนนี้ราคากำลัง จะพุ่งกลับขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าราคานั้นค่อยๆดีกลับขึ้นมาแล้วก็ ราคายังคงพุ่งต่อนะครับยังมีโอกาสพุ่งต่อนะครับ พุ่งต่อแล้วจะจะจะหยุดที่ไหนล่ะครับ เราก็อยากจะรู้เราก็ใส่ฟิโบนัชชีเข้าไปดูว่า มันจะไปหยุดที่ไหน สูงสุดของมันที่จะเกิดขึ้นนะครับ เราก็ต้องเชื่อฟิโบนัชชีก่อนนะครับ ไปที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ครับ มันอันนี้แค่เล็กๆน้อยๆนะครับยังคงค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไป แต่ตอนนี้คือมันเป็นยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับยังคงเป็นขาลง เป็นขาลงอยู่ ถ้ามันจะดึงจังหวะ ขาขึ้นมันจะต้องไซด์เวย์ด้านข้าง เพื่อดึงกรอบ linear regression ให้ไปทางด้านข้างก่อน แล้วเราก็จะค่อยๆเห็นว่ามันจะไปไกลที่สุดเท่าไหร่นะครับอย่าลืมนะครับว่าที่เราเชื่อเชื่อมั่นในตัว linear regression นี้เพราะว่า linear regression มีค่า ราคาบวกกับเวลา บวกกับ volume บวกกับค่า k constant แล้วก็ออกมาเป็น ค่าของกรอบ linear regression อันนี้คือยกตัวอย่าง นี่คือค่าต่างๆที่มันจะคำนวณออกมา แล้วก็เป็นค่าของ ว่าต่างๆนานาขึ้นมาครับ อันนี้คือแนวโน้มของเซ็ตนะครับ ผ่านไปนะครับราคาทองคำ ตอนนี้ราคาทองคำจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ค่อยๆไซด์เวย์มาด้านข้างแล้วยังคงเป็นยังคงเป็นขาขึ้นนะครับเพราะอะไรครับ เพราะกรอบ linear regression มันจะไปที่ สามพัน แปดร้อย สามพันแปดร้อยแปดสิบ ออน จากจังหวะตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือยังคงเข้าเก็งกำไรได้นะครับหลายท่านบอกว่ายังเป็นขาลงแล้วขาลงของทองคำเรียบร้อยแล้วไปกลัวอะไรครับเพราะว่ากรอบ linear regression มันยังคงชี้ชันขึ้นไปที่ สามพันแปดร้อย แปลว่ามันจะค่อยๆไซด์เวย์มาด้านข้างตอนนี้ก็คือว่ามันมีการกลับตัวสองรอบแล้วนะครับกลับตัวรอบที่หนึ่งกลับตัวรอบที่สองและรอกลับตัวรอบที่สามราคาก็จะพุ่งขึ้นไปแล้วก็ การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันบีบตัวเข้ามากัน ลุงพูดบ่อยครั้งเพราะว่าลุงเห็นบ่อยนะครับว่า แล้วถ้าราคาเลือกข้างขาขึ้นปุ๊บราคามันจะขึ้นไปทันทีนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าถ้ามันบีบตัวเข้ามากัน แล้วราคาเลือกข้างถ้ามาตัดสินใจขึ้นจะราคาจะพุ่งเลือกด้านบน แต่ถ้ามันตัดสินใจลงนะครับทีนี้มันก็จะเลือกขาลงอย่างจริงจัง จะลงรุนแรง นั้นแต่ตอนนี้เราสบายใจได้ตรงเปาะหนึ่งก็คือการ ชี้ชันขึ้นไปของกรอบ linear regression เพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้ เราจะดูและตัดสินใจอย่างไรครับก็ดูจาก ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เท่านั้นดูล่วงหน้า แล้วดูอย่างนี้เราจะดูได้ยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวดูให้ให้ดูให้เห็นเลยนะครับว่า จะต้องดูยังไงตัวนี้นะครับ จะต้องดูยังไงนะครับตัวนี้ ท่านจะได้ดูออกสักทีเราก็จะเอา เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไปดูนะครับ ใส่ เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไป จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้น เห็นนะครับ ใส่ เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไป เอ็ม เอ ซี ดี นั้น เผอิญว่ากำลังตัดสินใจจะลงอยู่พอดีนะครับเดี๋ยวก่อน กำลังตัดสินใจว่าจะลงอยู่พอดี กำลังตัดสินใจว่าจะลงนะครับเพราะอะไรครับ นี่แต่ แต่มันลงไม่จริงนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าราคาของมัน เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ ตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนอยู่เหนือเส้น zero แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator ยังคงเป็นสีขาว เมื่อมันยืนอยู่เหนือมันมันยืนมันมันยืนอยู่เหนือเส้น zero แค่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณนั่นเองแค่มันต่ำกว่าเส้นสีแดงเส้นสัญญาณ นั่นหมายความว่าราคามันยังคงจะต้อง sideway เลือกข้างไปเรื่อยๆ ถ้ามันถ้ามันเลือกข้างขาขึ้นมันจะพุ่งแรงขึ้นไป ในวันสองวันนี้นะครับ มันจะพุ่งหัก ชนเส้นสัญญาณขึ้นไป ราคาก็จะพุ่งจี๊ดขึ้นไปเลยทันทีเพราะฉะนั้นตอนนี้ นักลงทุนคิดว่า จะเสี่ยง จะเข้าเก็งกำไรหรือเปล่าแค่นั้น ท่านก็ต้องเข้าเก็งแล้วก็ ประเด็นก็คือว่า อ่าถ้าเกิดว่าท่านกลัวท่านก็ต้องอ่า ถ้าเขาเรียกอะไรต้องตั้ง cut loss ถ้าเกิดเล่นกราฟทั่วไปแต่ว่ากราฟทองคำเนี่ย เราจะต้องตั้ง cut loss ที่ตรงเส้นด้านล่างนะครับตั้ง cut loss นะครับ ตรงนี้คือเส้น cut loss ราคา ถ้ามันลงมาที่ราคา สามพันสองร้อย ก็คือจะต้อง cut loss แต่ว่าถ้าเกิดว่า ท่านไม่ต้องไม่ไม่ได้รีบที่จะ cut loss ในจังหวัดปัจจุบันนี้ท่านก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ปล่อยให้มันเป็นไป ท่านก็ลงมา cut loss ตัวลำดับที่สามที่สามไอ้ที่ที่ที่สองก็คือตรงนี้นะครับ ที่ สามพันสองร้อย แต่ถ้าเรายังไม่ cut loss ก็ถ้ามันลงมา สามพันสองร้อย นี่ก็คือมันจบนะครับ ถ้ามันลงมา สามพันสองร้อย นี่คือจบคือมันเป็นขาลงชัดเจน ดังนั้นตอนนี้แต่ตอนนี้ยังคงเสี่ยงได้อยู่นะครับคงเสี่ยงและลงทุนได้ เราให้ท่านฟังถึงจังหวะและโอกาส ว่าเป็นเช่นนั้น สิ่งสำคัญนี่ก็คือตัว เอ็ม เอ ซี ดี มันยังคงใช้งานได้คือ เก้า สิบในเก้า เก้าในสิบนะครับ เก้าในสิบมันยังคงทำงานได้ปกติและเป็นโอกาสอันดีนะครับ จากนั้นเรากลับไปดูตัว linear regression นะครับ ไปดู linear regression ยังคงเป็นจังหวะ ยังคงเป็นจังหวะ ตัว linear regression อ๋อไม่ใช่นะครับ มันยังไม่เข้ามาใช่ไหมครับ ต้องเคาะสองครั้งนะครับ ขออภัยนะครับต้องเคาะสองครั้ง เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะครับค่อยๆเซตไป เพราะฉะนั้นนะครับยังคงเก็งกำไรได้สำหรับทองคำถ้าเราดู เอ็ม เอ ซี ดี แล้วเราก็เชื่อมั่น เอ็ม เอ ซี ดี มันมีโอกาสพลิกขึ้นมา แล้วเร็วๆนี้นะครับวันสองวันนี้ราคาจะพุ่งขึ้นไปอีก จับตาดูราคาทองคำนะครับราคาจะพุ่งขึ้นไป หรือไม่ก็จะพุ่งลงมานะครับฟังฟังให้ดีๆก่อนนะครับ ในวันสองวันนี้ราคาจะพุ่งขึ้นไปหรือไม่มันก็จะเลือกข้างขาลงเพราะว่าการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band เริ่มบังคับให้ราคาเลือกข้าง ถ้ามันเลือกข้างขาลงมันจะลงอย่างรุนแรง ถ้ามันเลือกข้างขาขึ้นมันจะขึ้นอย่างรุนแรง อันนี้ลุงก็บอกเอาไว้ก่อนนะครับ แต่โดยลักษณะโดยรวมทั่วไปมันจะพุ่งขึ้นและเราจะได้เห็นค่าใหม่ๆของทองคำว่า คือตัวนี้มันจะต้องเดินทางมาสุดกรอบนี่ก่อนนะครับ ถ้าถ้ามันยังคงเดินทางมาสุดที่ตรงนี้ปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ บี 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 บวก แอล อาร์ ก็คือ Bollinger Band บวก อ่า Linear Regression สิ่งที่มันจะทำให้ให้เกิดขึ้นก็คือมันจะพุ่งแรงขึ้นไป ครับ อันนี้ชนมาสองรอบชนมาสองรอบ ลำดับอันนี้ก็ชนมาด้านรอบด้านล่างแล้วระดับถัดไปมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะเกิด ลองเดาเอาล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ทีนี้มาเรื่องดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ ตอนนี้ การ บีบตัวเข้ามาครั้งเข้ามาหากันอีกครั้งหนึ่งของ ดาวโจนส์ ดาวโจนส์เมื่อวานเมื่อคืนนี้ร่วงนะครับ ร่วงยังคงเป็นสัญญาณร่วงแล้ว แนวนี้มันจะเป็นยังไงต่อไป มันยังคงมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ สี่หมื่นแปด สี่หมื่นหก สี่หมื่นหกพันห้าร้อย หรือเปล่านะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกรอบ Bollinger Band นะครับอย่าลืมนะครับ มันยังอยู่ในกรอบ Bollinger Band มันยังอยู่ในกรอบ Bollinger Band นะครับ จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือ Elliott Wave หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาใหม่ก็ได้ครับ อันนี้เป็นหนึ่ง อันนี้เป็นสอง อันนี้เป็นสามอันนี้เป็นสี่ และอันนี้เป็นห้า ดูให้เรารู้สึกในใจนะครับว่าเรามีเว็บอยู่ในใจเสมอเพราะนั้น ราคามันก็จะเป็นไปตาม Elliott Wave ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ สี่หมื่นหกพัน แต่ถ้าไม่ใช่มันก็จะลงมาแรง ก็จะลงมาด้านล่าง อันนี้คือดาวโจนส์แล้วเราดูพวกนี้แล้วดูเพื่ออะไรครับเพราะว่าเราต้องรู้ทุกตลาดใช่ไหมครับเมื่อคู่เราดูตลาด เราดูตลาดเงินมาแล้วดู น้ำมันมาแล้วตลาดทองคำก็ดูมาแล้ว ทีนี้มาดูดาวโจนส์ก็ดูมาแล้วต่อไปตลาดสุดท้ายที่เรา นี่ให้ความสนใจก็คือคริปโต สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคริปโตนั้นคืออะไร มันยังคง sideway และมันจะย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมาแรง มันต้องย่อแรงนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นจังหวะก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไปถึงสี่ล้านนะครับ ก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไปที่สี่ล้านมันต้องย่อลงมาแรงเพราะอะไรครับดูจากตัวอะไรครับ ดูจากตัวนี้นะครับ เรา ลองดูตัวนี้นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือตรงนี้ที่มันลงมาแรงตรงนี้ก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไปยาวถึงตรงนี้นะครับ แล้ว อะไรจะเกิดขึ้นครับ สิ่งที่เราดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับ มันจะลงมาแรง ลงมาอาจจะถึงตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ลุงก็บอกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ สามล้านเจ็ด ก่อนที่มันเด้งขึ้นไปที่สี่ล้านสามหรือสี่ล้านสอง พอมันเด้งขึ้นไปหนนี้มันจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่นะครับ เป็นการเกิด New High นะครับ แล้วก็จาก บี บี ด้านล่างนะครับ บี บี บวก แอล อาร์ ด้านล่างจะเป็น เป็น บี บี บวก บวก แอล อาร์ ด้านบนตรงนี้เนี่ยครับ จะมาด้านบน เป็นแนวเช่นนี้ท่านพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ที่เราอารัมภบทมาทั้งหมดนี้ดูทุกราคามาดูทุกกราฟมาเนี่ย แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่า เราจะจับหรือเราจะ ตัดสินใจอย่างไรว่ามันจะขึ้นหรือจะลงก็ต้องเปิด เอ็ม เอ ซี ดี ดู เพราะฉะนั้นตอนนี้ ถามว่าตอนนี้เราดู เอ็ม เอ ซี ดี ได้ไหมได้นะครับ ดู เอ็ม เอ ซี ดี ดีกว่าใช่ไหมครับใช่ครับ ไปดู เอ็ม เอ ซี ดี ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับตัวคริปโตนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังโค้งลงใช่ไหมครับ โค้งลงแล้วมันทำอะไรมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะโค้งลงแล้วก็ มีพื้นที่ให้วิ่งลงมาได้นะครับมันจะมีพื้นที่ให้วิ่งลงมาได้ คือจากตรงนี้ถึงตรงนี้ จะมีโอกาสให้วิ่งลงมาได้นะครับ แล้วมันก็อาจจะวิ่งลงมา ตัวนี้ก็อาจจะหักมาแรงครับ เป็นจังหวะที่มันพอดีพอดีกันมันก็หักลงมา แล้วพอหักลงมาเสร็จก็เป็นจังหวะอันดีงามที่มันจะต้อง มาตัดกันกับสัญญาณ แล้วก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป ก็จะเป็นจังหวะขาขึ้นไปนั่นเอง อันนี้ลองคิดเป็นแล้วก็จินตนาการเล่นๆนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อลุงนะครับ ลุงยังไม่ต้องเชื่อลุงเทรดคริปโตนะ เพราะว่าลุงนี้มันมีจินตนาการอันบรรเจิดเลิศเลอเพ้อฝันไปเรื่อยของมันนะ ยังไม่ต้องเชื่อลุงเทรดคริปโตแต่ว่า ลุงได้ใส่ ความ ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในบทเพลง ลุงเทรดคริปโตเมทัล ถ้าเกิดท่านใดที่ชอบจังหวะเมทัล heavy metal นะครับก็ ติดตามรับฟังในเพลงของลุงเทรดคริปโตเมทัลนะครับ ก็จะมีบอกว่า เราจะต้องระวังแนวรับแนวต้านอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้สำหรับคลิปนี้ลุงก็ยังไม่ได้บอกว่าแนวรับเท่าไหร่แนวต้านเท่าไหร่นะครับ ก็บอกเลยแล้วกันแนวรับตัวนี้นะครับอยู่ที่เมื่อสักครู่ที่มันลงมาต่ำสุดก็อยู่ประมาณสามล้านเจ็ด สามล้านหกนะครับ ส่วนแนวต้านนะครับแนวต้าน มันจะต้องพุ่งเกินตรงนี้นะครับมันจะต้องพุ่งเกินเส้นนี้ ถ้าราคาย่อลงมาแล้วสามารถพุ่งเกินแนวต้านตัวเดิมได้จะทะลุขึ้นไปที่ สี่ล้านกว่า สี่ล้านสี่ คือตัวแนวต้านนี้คือจริงๆถ้ามันต้านต้านบ่อยๆมันก็จะต้องย่อลงมาใช่ไหมครับ เจอแนวต้าน แนวต้านล่าสุดอยู่ที่ ใกล้ๆสี่ล้าน เกือบสี่ล้าน เพราะฉะนั้นนะครับก็ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปอันนี้เราพูดถึงกราฟหลักๆใหญ่ๆ กราฟหลักๆใหญ่ๆยังไม่ได้กาวตัวและตัวไหนตัวใดตัวใดตัวใดตัวหนึ่งเลย นั้นเราลองไปดูว่าวันนี้จะกาวตัวไหนดี ไปลองไล่ๆดูสิที่ครับไปดูสิที่ ตัวไหนที่มันบวกแรงแล้วมีโอกาสที่พุ่งขึ้นไปอย่างชัดเจน ตัวไหนบ้างนะครับมีมีหรือเปล่าหน้านี้มีไหม ดูตัวนี้หน่อย บวกขึ้นมาสามสิบสองบาทได้สามสิบสองสตางค์ เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้บวกมาหนึ่งบาท ไปดูหนึ่งบาทแล้วกัน ตัวนี้ราคาแค่สี่สิบบาทเอง ไปดูจังหวะของมันโอ้โหยังคงเป็นโอกาสที่จะพุ่งต่อแล้วก็เป็นจังหวะขาขึ้นของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่กำลังพุ่งขึ้นไปด้วย แสดงว่าตอนนี้มันย่อเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ลงมานะครับ ตัวนี้ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงมาเล็กๆน้อยๆเพราะนั้น เราจะต้องดูยังไงล่ะแล้วยังไงจะต้องดู อาร์ เอส ไอ เพราะนั้นต้องเอาตัว Bollinger Band ออก แล้วก็ใส่ อาร์ เอส ไอ เข้าไป จังหวะ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงออกด้านข้างถามว่าเราจะเข้าดีหรือเปล่าตัวนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ เข้าดีหรือเปล่า ยังคงเข้าได้นะครับ ยังคงเข้าได้นะครับวันนี้เราก็เลย กาวตัว UMA แล้วกัน UMA นะครับ ดู time frame สี่ชั่วโมงของมันว่ายังมีโอกาสได้หรือเปล่า ยังคงมีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้น ยังคงมีโอกาสและยังคงกาวได้เพราะอะไรครับ มันเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับแล้วเป็นโอกาส เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator ยืนอยู่ฝั่งแดนบวก ราคาชี้ขึ้นนะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ Sideway ใกล้จะชน overbought แต่มันยังคงขึ้นได้แสดงว่าราคามันจะต้องพุ่งทะลุตรงนี้ให้ได้ ต้องพุ่งทะลุ สี่สิบสอง บาทให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาแนวรับนะครับแนวรับอยู่ที่ สี่สิบ บาท แล้วก็มันจะไปที่กี่บาทนะครับ เราก็ วัดจากฟิโบนัชชี ล่าสุดจะไปที่กี่บาท ล่าสุดมันจะไปที่ สี่สิบห้า บาทนะครับ ไปที่ สี่สิบห้า บาท หมายความว่าท่านอยากได้กำไรตอนนี้ก็ ลองเข้าตัวนี้ดูนะครับ ตัว UMA ตัวนี้ลุงก็กล่าวตัวนี้ให้ดูในนี่คือหลักการคร่าวๆนะครับในสี่ สี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับว่าราคามันกำลังจะบวกเพิ่มขึ้นไป อันนี้คือ time frame สี่ชั่วโมงข้างหน้าก็คือประมาณบ่ายสอง ราคาจะไปที่ใกล้ๆสี่สิบห้าบาท นั่นเอง นี่คือจังหวะ และโอกาสให้ท่านนักทุนไปลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็ครบแล้วนะครับหนึ่ง เราให้ดูภาพโดยรวมของหลายๆราคาหลายกราฟ สอง เราให้ความรู้ด้าน ตัว เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ตัดสินใจเข้าซื้อได้อย่างไร แล้วก็ดูจังหวะว่ามันบีบเข้ามากันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นราคาจะพุ่งแรงขึ้นไป เราจะเลือกอย่างไร เรา เรารู้วิธีการอย่างไร ดูแค่คลิปนี้คลิปเดียวก็ก็เล่น เล่นคริปโตได้เลยนะครับอันนี้คือสไตล์ของลุงนะครับ สไตล์ลุงจะเป็นแบบนี้นะครับ คือความรู้ทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้ เล่าให้ท่านฟังแบบนี้ ท่านจะเชื่อหรือเปล่าหรือท่านจะกล้านำไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์จริงๆหรือเปล่าแค่นั้นเอง มันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหลายเกร็ดก็ ก็ค่อยๆค่อยๆดูกันต่อไปนะครับ หวังเป็นจริงว่าท่านจะใช้ประโยชน์ได้เกิดประโยชน์ได้อย่างจริงจังนะครับ เราก็นำมาให้เห็นว่า ราคาบวกมาขึ้นขึ้นมาตั้งหนึ่งบาทแล้วมันย่อลงมา แล้วมันจะมีโอกาสขึ้นได้ต่อไปนะครับ ก็รอแค่วอลลุ่มแค่นั้นเอง สำคัญอยู่ที่วอลลุ่มเพราะนั้น ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้นะครับทุกคนเรานี้ สิ่งที่เราจะต้องมีในตัวหรือติดตัวเราไปตลอดก็คือเรื่อง ศีลธรรมนะครับศีลธรรม อยู่ที่ท่านจะทำดีได้มากน้อยแค่ไหน แล้วท่านเมื่อมีศีลธรรมแล้วท่านก็ต้องรู้จักการสร้าง สร้างคุณูปประโยชน์ให้กับตัวเองด้วยการทำทาน เพื่อให้ตัวเองนั้นมีบารมี สิ่งบารมีที่มันจะเกิดขึ้นได้มันก็เกิดขึ้นมาจากจิตใจ นะครับก็อย่าลืมการภาวนานะครับ ภาวนานะครับ ศีลทานภาวนาสามสิ่งนี้ถ้าท่าน อยากจะลองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนี้ถ้าท่านคิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดี เห็นชอบกับสิ่งดีๆและทำทานกับคนดีๆท่านก็จะ ได้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองได้อย่างรวดเร็วเพราะนั้น ฝากท่านนักทุน พิจารณาด้วยความมีสติรอบคอบอย่าเชื่อลุงนะครับ ลุงไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเชื่อลุงนะครับ แต่ท่านลองนำทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงเล่าให้ท่านฟัง ลุงเล่าแต่สิ่งดีๆให้ท่านฟัง และท่านลองไปคิดวิเคราะห์ดูต่อยอดดูว่า สิ่งที่คือทุกคนนี้มีคนฉลาดกว่าลุงเยอะนะครับแล้วก็ บางคนก็มีความฉลาดมากกว่าลุงเยอะแยะเพราะนั้น ไอ้สิ่งที่ท่านลองนำลุงให้ท่านลองคิดแล้ววิเคราะห์ดูเนี่ย ท่านลองนำไปใช้ความฉลาดของท่าน ต่อยอดออกไป จะเกิดอะไรขึ้นครับ ลุงก็ขอให้ทุกท่านนั้น มี สุขภาพสมบูรณ์นะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับแล้วก็มีแต่ความสุขในครอบครัวนะครับ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราก็ ถ้าเกิดยังมีอยู่ท่านก็ไปโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ หรือเอาเงินไปใส่ในมือท่านตอนเช้าวันนี้นะครับ อย่างน้อยก็เป็นการให้ปัจจัยนะครับกับบุปการีหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของเราเราก็ ให้ใครก็ได้ที่เรานับถือ มันง่ายที่สุด โดยที่ วันนี้ท่านคิดว่าท่านจะทำบุญด้วยตัวของท่านเอง นะครับ อย่างเรามีลูกสาวลูกชาย แล้วก็เอาเงินให้ลูกสาวลูกชายไปใช้จ่าย เดินผ่านมาเราก็หยิบเงินให้มันสิบบาท ก็ประมาณนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับด้วยความเคารพ ไว้พบกันในคลิปถัดๆไปขอให้ทุกท่านโชคดี มีปัจจัยใช้เยอะๆนะครับสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
จะมาเทคคริปโตว่าไงดูแนวรับแนวต้านจากคาตลอดมองรอจังหวะโอกาสนับเทรับคนสำคัญ ลุงเทพคริปโตว่าไง